強くなれる理由を知った。僕を連れて進め。
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง isilindilz ด้วยนะครับ วันนี้นะผมก็จะมาเล่น Roxie roam แล้วก็สอนไปคร่าวๆด้วยนะครับ จริงๆอ่ะ Roxie เป็นตัวที่มา roam ได้นะครับ เก่งด้วย แต่ว่ามันยังไม่ได้เป็นที่นิยมมาก เพราะว่ามันเป็นตัวที่มีเงื่อนไขค่อนข้างเยอะนะครับ แต่วันนี้ผมก็จะมาบอกว่าเงื่อนไขคืออะไร แล้วก็วิธีการเล่นของมันนะ ผมไม่มีโอกาสหยิบตัวนี้ในแข่งด้วยนะ แต่ว่าก็เล่นเป็นนะครับ โอเค ตอนนี้ก็อยู่ในเกมนะครับ ซึ่งวันนี้ Roxie ผมอ่ะ พลังแฝงก็จะมากับพลังแฝงของใหม่นะครับ ที่ถูกปรับมาก็คือ Explosive Shield นะครับ มันทำให้ เวลาเราโดนความเสียหายเยอะๆ เลือดเราเด้งนะ มันดีนะกับ Roxie จริงๆ แต่ก่อนอ่ะ Duel ดี เพราะว่า เลือดเด้งเหมือนกัน แต่ว่ามันเงื่อนไขมันค่อนข้างทำยากกว่า คือ Roxie ต้องทำให้ได้ stack ครบในการทำความเสียหายใส่ฝั่งตรงข้ามนะครับ มันเราทำลำบากนะ แต่ถ้าโดนความเสียหายเนี่ย Roxie ทำได้ง่ายกว่า แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองเข้าไปลึกด้วยนะครับ Roxie ก็ไม่มีอะไรครับ ต้นเกมคือคิดซะว่ามันเป็นตัวที่ เอามาวิ่งดู map อย่างเดียวก่อนนะครับ จนกว่าจะเลเวล4เลย พอเลเวล4เนี่ยถึงจะเริ่มเก่งนะครับ แล้วก็เล่นกับพลังแฝง flicker นะครับ ส่วน rune ผมเล่นเป็น rune tank ปกตินะ จริงๆคนอยากเล่น rune เวทก็เล่นได้นะครับ แต่ต้นเกมเวลาโดนเวทหรืออะไรเงี้ยเราจะเหนื่อยนะ ถ้าเราเล่น rune แบบ damage เยอะ แต่มีข้อดีนะ เวลาเราไปเอา creep ป่าเขาหรือช่วยเอานกอะไรเงี้ย เราจะเอาได้เร็วเพราะเรามี เขาเรียกมีพลังโจมตีพลังเวทเยอะนะ ต้นเกมรอ4นะ อย่ารีบอย่ารีบ เจอวันเดอร์ก็ดีนะครับ Roxie เพราะว่าจริงๆ Roxie เจอวันเดอร์รีโป้เจออะไรพวกนี้ดีแบบเวลาเขาเอาหน้าถูๆอ่ะ เราก็จับตอนที่เขาแบบเลือดเหลือครึ่งหลอดหรือเลือดเหลือน้อยอ่ะ เขาคือเวลาเขาเลือดน้อยเขาจะกลัวเรานะ ไม่ให้เราจับหรือหนีบางคนแบบริโป้แบบ ครึ่งลงครึ่งหลอดก็แบบ ปวดเราต่อนะเพราะเก๋าอะไรเงี้ย เราช่วยไม่ได้นะต้นเกมมันก็ปล่อยไปก่อนนะครับ รอจนเวล4แล้วเดี๋ยวค่อยเก๋านะ จากไปแล้วเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าต้นเกมเราค่อนข้างเสียเยอะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องฝืนคุมมังกรใหญ่กับมังกรเล็กแข่งกับศัตรูนะครับ เราก็ปล่อยไปก่อนนะ รอจังหวะสวน รอเขามาได้ป้อมพลาดหรือ เวทพลาดนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดเราตายแบบช่วงต้นเกมหลายตัว มันยังไงมันก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วนะ เนี่ยรอเขาพลาดเห็นไหมเขาแบบ อาจจะฆ่าเพื่อนเราเสร็จปุ๊บแล้วก็เจ็บ แล้วก็แบบเผลอแบบไม่ได้มาดูมังกรแต่นี้เขามาดูนะเขาเลยเอาไปได้ แต่ถ้าป่าเรามาอาจจะได้ลุ้นลัดมาอีก อดทนไว้จนกว่าจะเลเวล4และอะไรอะไรมันก็จะดีขึ้นนะครับ ดูดด้วยเพื่อน4แล้ว4อย่างนี้ก็คือมีเรื่องแล้วนะบอกเลย
No.
นี่นะค่อยๆเล่น นะเดี๋ยวเขาก็โยน เราแค่ใจเย็นๆ แล้วก็ Roxie เป็นตัวที่จับค่อนข้างโหดนะครับแต่ก็แพ้ Purify นะก็อย่าลืมนะว่ากด Purify ล้างได้นะครับสามารถเอามาแก้ได้เหมือนกันนะ เฮ้ยมันมาดัก เราก็อ้อมกลับนะเพื่อนเอ็งอย่าเข้าไปนะ เพื่อนอย่า โอ้ยเอ็งก็เกือบล่วงเหมือนกันนะเพื่อน โอ้โห มันกดตัวแข็งนะครับต้องให้มัน โอ้โหเพื่อนเราแห้งเลยจับไม่ได้เมื่อกี้กดลำอยู่ เจน่าเขาเล่นดีนะเนี่ย น่าเล่นดีจัด เดี๋ยวก่อนนะครับโทน late game ก็ยังแบกเราไหวอยู่ เราแค่ ยืนให้เขาไหวก็พอโดยที่ก่อนที่เราจะยืนไหวเนี่ยเราก็ต้อง ไม่แจกนะครับ ผมไม่ได้พูดถึงเพื่อนร่วมทีมผมเลยนะครับผมพูดถึงตัวเอง ขายขำอีกแล้ว ดีอ่ะตั้งใจเล่น นี่ไงเราอย่าปล่อยให้คนหลุดลอยนวลนะผมพูดแค่นี้แหละในแรงอ่ะ ใครที่มันบังอาจไปซักผ้าหรือว่าล้างจานหรือทิ้งขยะโดนแม่เรียกเราต้องจำจัดออกไปให้หมด <laughs> ฆ่าคนหลุด เขาเรียกว่ารอคนพลาด ชิบหายแล้วไงเพื่อน เองจะไปเหลือโจ๊กอะไร ไม่มีจับนะ มีจับก็ใจเย็นๆ เองจะไปเหลือโจ๊กอะไรโอ้ขอโทษครับพี่ เฮ้ยผมเผลอขยับตัวนิดนึง มันก็เลยทำให้ซูม องศาเปลี่ยนไป แต่อย่าลืมครับใจเย็นนั่นนะ ทุกอย่างมันจะดีขึ้นเอง จริงๆ Roxie มันเล่นง่ายนะไม่ค่อยมีอะไรมากก็ออกของแก้ตามสถานการณ์แล้วก็รอจับจังหวะดีๆนะครับรอเขาพลาดอะไรเงี้ย จับเข้าป้อมก็สามารถกด flicker ได้นะ อย่างเงี้ยจริงๆเขาโดนนะโจ๊กเกอร์ โอ้โห โดนจริงนะฮะบอกเลยแต่เพื่อนเราก็โดนด้วย ผิดไปแล้วที่ไม่ได้เช็คพุ่มให้ก่อนผมขอโทษครับ แล้วผมก็รู้ด้วยว่า เพื่อนเรามันจะทิ้งผมอย่างนี้ แล้วก็ไม่ลาดมังกรด้วยนะ โหดร้ายจริงๆผมบอกให้ สวยแต่อย่างน้อยก็ยังแก้แค้นให้ผมได้ถือว่าโอเค อย่าปล่อยให้ศัตรูลอยนวล ผมจะบอกว่าสำหรับ Roxie เนี่ยมีอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับคือการออกลด cooldown นะทำให้ cooldown ulti เร็วนะมันทำให้เล่นได้ง่ายขึ้นแบบเราถ้าเราจับได้รัวจับได้บ่อยขึ้นเนี่ย มันจะเซอร์ไพรส์ศัตรูได้ว่าแบบเฮ้ยมันมีจับแล้วอีกหรอหรืออะไรเงี้ยเวลาเรามี cooldown เยอะๆนะมันค่อนข้างน่ารำคาญ โดยที่ข้างบนเองน่าจะต้องอดทนไว้นะ โอเค เนี่ย cooldown ค่อนข้างเร็วนะก็เราก็มาอีกแล้ว ดาซี่มึงอย่าเพิ่งไปดิเพื่อน โอเคไปเลยก็ได้เผื่อจับโจ๊กโดน สวยจับโดนนะอย่างนี้ก็มีเรื่องชัวร์ จับอย่างนี้ก็มีเรื่องสิครับ อย่างนี้เขาเสียบิงหมดเลยนะคุ้มอยู่ อุ้ยจับไม่โดน เป็นเรื่องสิครับจับไม่โดนอย่างนี้ ก็ หนีไปนี่ ถ้าจับโดนเราจะได้2อีกครั้งหนึ่งนะครับมันทำให้หนีง่าย จับไม่โดนก็เป็นเรื่องสิฮะ ตอนนี้เราก็ อย่าลืมดูข้างบนนะครับ เพราะว่าโทนรีอยู่เราก็มาเตรียมซ้อนรอรับ wave ให้โทนก็ได้ หรืออาจจะเอา wave ไปถ้าเกิดเพื่อนมากันไม่ทันนะครับ ป้อมก้อนใหญ่แตกง่ายนะ ถ้าเกิดว่าแตกไปแล้วมันอาจจะทำให้ carry เราไม่มีที่ฟาร์ม เราก็ควรที่จะ ป้อมแตกช้าที่สุดนะครับ ฝั่ง carry นะ ที่ carry ยืน
I wonder if I'll run into Mom and Dad on the road one of these.
นี่นะ ดึงจับไว้ให้ carry ยิงนะครับ แล้วก็แทงให้ carry แค่นี้เองตัวมันเล่นง่ายนะ ถึกด้วยเล่นง่ายด้วยนะครับ นี่ผมมี ตอนนี้ผมมีลด cooldown 36% แล้วเห็นไหม ออก Aegis คุ้มนะครับตัวนี้ อุ้ยเพื่อนเราโดนนะไว้รับแทนก่อน อย่าให้ carry อย่าให้ใครได้สัมผัส carry ของเรา นี่ carry เล่นดีนะครับแบบเนี้ย คือเขา รอผมเดินนำก่อน คือผมอยากจะแนะนำอีกอย่างหนึ่ง มันไม่ใช่แค่ roam อย่างเดียวนะ ที่ควรจะเล่นดีใน rank แบบ carry ที่แบบเล่นกับ roam ก็ควรที่จะรอ roam เปิด map ก่อน ไม่ใช่แบบวิ่ง ติดกันอะแล้วก็แบบพอเช็คพุ่มก็เช็คพร้อมกันใช่ไหม อันนี้คือยังไงก็ไม่ดีนะ แบบ roam อาจจะเปิดแบบพร้อมกับที่ carry เราตาย ซึ่งแบบ มันเป็นอะไรที่ทำให้ roam เล่นยากนะ แบบ roam กลัว carry ตายตลอดเวลาอย่างเงี้ย roam ก็เล่นยากนะ นี่ไม่มีอะไรเลยครับ แค่รอจับตัวหลุดโดยที่ตอนเนี้ยเดี๋ยวเขาก็มีคนมากันขวาเห็นไหม พอ creep เข้าเราก็รอดักไก่ไป ใครจะเป็นไก่ไหมเราจับ ซึ่งเป็นตัวนี้นะ เราก็จับไก่มาฆ่า แล้วก็เล่นกับเพื่อนก่อนก็ได้ เพราะเพื่อนเราจะเอาขวานะ Roxie นะ จับโหดจัด อย่างเงี้ยเราเล่นขวาได้นะ เพราะว่าเพื่อนเขาโผล่บนสอง ฟองก็ได้ ไอ้นี่แหลมจังวะ เขาแหลมก็จริงแต่เราวิ่งไล่ไปก็คงไม่มีประโยชน์นะครับ ตอนนี้เอาคองดีกว่า ควรเรามายิงหน่อยเพื่อน อ๋ออย่าตายข้างนอก
Run into Mom and Dad on the road one of these days.
โจ๊ะโจ๊ะไปสองแจ๊ะ แจ๊ะโจ๊ะไปสองจ๊ะกันเพื่อนก่อนเฮ้ย กัน ผมต้องเอาแล้วนะ จังหวะนี้ โจ๊กเกอร์ไปไหนผมไปที่นั่นด้วย ไม่เป็นไรกลับมาช่วยข้างหลังก่อน หายละ ช่วยเขาสวยครับจังหวะนี้ ก็เป็นจังหวะที่หล่อแอคกันเลยเพราะว่าโทนกดตายเกิดเข้ามาแบกพวกเรานะฮะบอกเลยแทงป้อมกลางก่อนเพื่อนมึงยิงก่อน จังหวะนี้ที่เรารอมานาน ก็จะพลิกให้เรานะถ้าเราใจเย็น แต่ถ้าเราใจร้อนล่ะก็ เราก็จะแพ้นะจ๊ะ เอาเพื่อนยังไงมึงอะ ยังไงจ๊ะยังไงจ๊ะ ยังไงจ๊ะ ปั๊มนะนายปั๊มคนกันป้อมไปก่อน ขอสัมผัสได้ไหมจ๊ะนี่ roxie นะ ก็เล่นประมาณนี้นะครับไม่ยากนะรอจับ แล้วก็สวนเขาซึ่งตัวเนี้ยเวลาเกมนำก็ตายยากมากๆนะครับสำหรับเกมตามก็เวลาเราเล่นในป้อมเราศัตรูจะกลัวนะเพราะว่าจับแล้วสวนไม่ได้เลย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ วันนี้แล้วก็พลังแฝงใหม่อย่าลืมนะดีมากๆโดยที่ผมจะบอกเพิ่มอีกอย่างหนึ่งนิดนึงก็คือสามารถใช้พลังแฝงอ่ะ เป็นพลังแฝง ลด cooldown ulti ได้นะครับ roxie ก็คุ้มเหมือนกันนะลด 10% นะเพราะว่าต้นเกมมา roam กว่าจะได้ Aegis หรือกว่าจะได้ของ roam มันใช้เวลาค่อนข้างนาน สักพักหนึ่งเลยนะ กว่าจะได้
It's not the size of the gun, but the skill of the shooter.
ไงเราแค่จับ ให้ carry แจ่มๆยิงอย่างเช่นโทนลาวิวช่วงนี้ฮิตมากตัวที่แบบ damage จัดๆอะเวลาเราจับอะแล้วยิงอะ เพลินนะลิโป้ตัวล้วงที่เขาว่าแบบไม่กลัวโทนเพราะสามารถสวนโทนตายอะเจอ roxie ก็เล่นไม่ได้เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็อย่าลืมนะครับเอาไปเล่นกันได้ใน rank เป็นตัวที่น่ารำคาญมากๆอีกตัวหนึ่งวันเดอร์ก็ยังกลัวนะครับเวลาวันเดอร์เลือดน้อย หรือ roam ตัวอื่นๆเลือดน้อยครับมันจะกลัวโดนจับไง ก็รับความเสียหายไปแค่ 31% นะครับไอเทมก็ ประมาณนี้แต่ว่าเดี๋ยวผมเปิดพลังแฝงให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับจะได้ใช้กันถูก นี่นะผมใช้ วันนี้เป็นอันนี้นะแต่ว่าจริงๆจะใช้ตัวแข็ง ก็ได้ หรืออาจจะใช้เป็นลด cooldown ulti แบบนี้นะครับ ได้หมดเลยนะครับอันนี้ก็ดีหมดเลยส่วน rune ก็ Golden 10 Protect 5 Spirit 5 แล้วก็ Prowess 10 นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย